สวัสดีมิตรรัก Nubwo ทุกท่านด้วยนะครับนี่ วันนี้นะฮะผมก็จะมา review โต๊ะเกมมิ่งนั่นเองนะฮะในรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า NXGD500 นั่นเองนะครับเป็นสินค้าจากทาง NUBWOX นะครับเป็นโต๊ะเกมมิ่งแบบว่าดีมากๆเลยนะฮะนี่เดี๋ยววันนี้จะมาบอกในเรื่องของสเปคกันแบบหมดเปลือกเลยนะฮะ review กันแบบจัดหนักจัดเต็มโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ dimension ของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับในเรื่องของขนาดนะในเรื่องของขนาดนะครับตัวนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่140เซนติเมตรแล้วก็มีความลึกตรงนี้นะครับความลึกตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 60.5 เซนติเมตรแล้วก็ในส่วนของความสูงนะครับจะอยู่ที่ 72.5 เซนติเมตรขนาดความลึกของตัวขานะครับจะอยู่ที่ 56 เซนติเมตรนะครับจะไม่เท่ากับตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันจะ 60 นะครับข้างล่างก็จะเล็กกว่านิดนึงแล้วก็ขนาดระหว่างขาข้างล่างนะผมความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 117.5 เซนติเมตรด้วยกันนะฮะก็เป็นขนาดที่โอเคเลยนะครับถือว่าใหญ่นะครับสำหรับโต๊ะเกมมิ่งแบบนี้นะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 80-90 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะวางจอประมาณ 3 จอเลยก็ได้นะเพราะมันจะเต็มพอดีเลยเท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะจะวางเคสไว้ก็ได้แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นจอ 2 จออยู่ตรงนี้แล้วก็วางเคสตรงนี้นะฮะแล้วก็มีพื้นที่เอาไว้วางคีย์บอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับคีย์บอร์ดเมาส์ไมค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับเราสามารถแขวนไมค์ขาตั้งไมค์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแบบแขวนมาหนีบตรงนี้นะขนาดของเจ้าตัวหน้าไม้มันก็ประมาณเนี้ยไม่หนาจนเกินไปนะครับแล้วหนีบตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เห็นไมค์มาตรงนี้ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวไปดูหน้าโต๊ะกันนะครับตรงข้างหน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่ลายของพื้นโต๊ะนะครับแต่ว่ามันเป็น mouse pad ครับผมนี่เป็นไงเป็น mouse pad ขนาดใหญ่ฮะคุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อแผ่นรองเมาส์ข้างนอกเลยนะครับโอ้โหก็คือตัวนี้เนี่ยคือจบเลยนะฮะไม่ว่าจะวางคีย์บอร์ดวางเมาส์วางอะไรก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้ support มาเต็มหน้าไม้แบบนี้เลยก็คือไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแผ่นนู่นนี่นั่นให้มันเสียตังค์วุ่นวายนะฮะแล้วก็ลายของมันเนี่ยจะมีลายอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเขียนว่า X Series ตรงนี้นะครับเพื่อบ่งบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของ X Series นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับจะมีเขียนไว้ว่า eSport Gaming Station นี่ก็เป็นแบบศูนย์บัญชาการการเล่นเกมของเราเลยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโลโก้โรด้วยนะแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นโลโก้ Nubwo X Series นั่นเองนะครับโอ้โหสวยงามมากนะฮะแล้วก็ตัดลายด้วยสีแดงแบบนี้นะครับเป็นเส้นมีความโฉบเฉี่ยวนะฮะมีความ gaming สูงมากเลยนะฮะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเย็บด้วยสีแดงอีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณไม่ชอบให้มี mouse pad แบบนี้ก็สามารถเอาออกได้นะครับเผื่อแบบอยากจะใช้ แผ่นรองเมาส์ของ Nubwo รุ่นอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับก็เอาออกได้นะฮะนี่ออกแบบนี้ไปเลยตัวหน้าไม้ของมันตรงนี้นะครับจะเป็นลายคาร์บอนเคฟลานั่นเองนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะฮะเห็นที่มันเป็น แบบนี้นะครับก็คือเขาจะแบ่งครึ่งมาแบบนี้นะครับตอนอยู่ในกล่องนะฮะก็จะแบ่งหน้าไม้มาเป็น2อันแบบนี้แล้วก็จะมีแผ่นประกบตรงนี้อีก1อันนะครับเป็นแผ่นเล็กๆนะฮะเวลาประกอบก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะถ้าเป็นน้องๆหนูๆก็แนะนำว่าให้มีผู้ปกครองให้ช่วยประกอบนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าหน้าไม้ของมันเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับน้ำหนักของมันนะครับเฉพาะโต๊ะอย่างเดียวนะครับจะอยู่ที่23กิโลกรัมเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในกล่องเนี่ยจะอยู่ที่27กิโลกรัมนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับจะมีช่องเอาไว้สอดสายด้วยนะครับผมนี่มีทั้ง2ฝั่งเลยนะบางโต๊ะเนี่ยจะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับอันนี้เนี่ยดีมากเลยสำหรับคนที่มีแบบว่าสายเยอะๆพรุงพรังนะครับผมจะใส่ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาทั้งสองฝั่งเลยก็ยังได้นะครับนี่ support มาให้แล้วนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะเป็นสิ่งที่ชาว gaming เนี่ยต้องการแน่นอนนะครับเพราะว่าชาว gaming เนี่ยผมเชื่อว่าสำหรับใครที่แบบ option full อุปกรณ์แน่นๆเนี่ยบอกเลยว่าสายเต็มโต๊ะอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้โต๊ะของเราเนี่ยมันดูเรียบแล้วก็ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคมาดูในเรื่องของขาโต๊ะกันบ้างขาโต๊ะเนี่ยจะเป็นแบบเหล็กเลยนะครับเดี๋ยวผมขอให้ฟังนะฮะ เป็นขาเหล็กแบบว่าแข็งแรงมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตรงขามันนะครับจะมีเขียนไว้ว่า Nubwo X Series อีกเช่นเดียวกันนะครับทั้ง2ฝั่งเลยแล้วก็ในเรื่องของการเก็บสายนะครับไม่ได้มีแค่เพียงตรงนี้นะครับเรายังสามารถเก็บได้ที่ตรงนี้ด้วยครับผมนี่ตรงนี้นะครับจะมีกรอบที่เอาไว้เก็บสายอีกต่างหากนะครับก็มันจะไม่พลุงพลังตรงพื้นนั่นเองนะครับก็คือเอามากองๆไว้ตรงนี้ก็คือมันจะสะอาดตามากๆเลยนะฮะแล้วก็ยังมีในเรื่องของที่แขวนหูฟังด้วยนะครับจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวโต๊ะนะครับจะอยู่ด้านล่างประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนั่นเองนะครับโอ้โหชาว gaming ขาดน้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับพูดทั้งวี่ทั้งวันนะฮะคุยกับเพื่อนนะฮะก็สรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับก็เหมาะคนที่แบบอาจจะงบเหลือนะฮะหรือว่าอาจจะต้องการเอาไปแทนที่โต๊ะที่บ้านนะครับอาจจะเป็นโต๊ะแบบว่าโต๊ะตามท้องตลาดอะไรประมาณนี้แล้วมันรู้สึกว่าไม่แข็งแรงนะครับต้องจัดโต๊ะตัวนี้เลยนะครับคงทนแข็งแรงแล้วก็รับประกัน2ปีด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะฮะ NXGD500 นะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับหรือว่าร้านสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับถ้าใครหาไม่เจอจริงๆนะครับหาพิกัดไม่เจออะไรยังไงเนี่ยลองทักมาที่เพจของเราได้เลยนะครับ Nubwo Gaming Gear นะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โจ